สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้านี้จ้า สวัสดี morning เอ๊ะ เสียงอะไรกงเกงกงเกงนี่ เอฟ ซี ตื่นเช้ามาก็ สวัสดีทุ่งนา สวัสดีปลาทั้งหลายสองร้อยกว่าตัว แล้วก็ สวัสดีใครเนี่ย คุณจะทำอะไรคะคุณ
นี่เด้
อะไรอ่ะ
แกนมากุ้งกิ้งนี่เด้
เออ ปากมากุ้งกิ้ง
เขาเรียกโมบาย
เขาเรียกโมบาย
โมบายกุ้งกิ้ง
เออ เราจะแผนตรงไหนแล้วมากุ้งกิ้งเรานี่ นี่ มันคือ เออ เราแต่งบ้านเด้วันนี้สีเด้
เอาตรงนี้หรือตรงนี้ดี
เอ อ ลมก็เย็น เออ ตรงนั้นแหละ นั่นแหละ มันมีอยู่สองช่อง โอ้ย วันนี้ไทยอุดรตื่นมาจัดบ้านแต่เช้าเลยเด้อ เอฟ ซี ดูมุมนี้เด้เนี่ยเป็นไง มุมนั่งเล่นของเราไทยอุดรจัดไปไง จัดเต็มไหม เอฟ ซี ไอ้นี่ต้นไม้ที่เรามาจากบ้านเราน้อยเนาะ
มีแต่ต้นไม้เก่าทั้งนั้นเนี่ย
เออนะ ล้างทำความสะอาดหน่อย แล้วก็มันเลื้อยใหม่
เอามาขึ้นมาเลื้อยใหม่
เออ มีแต่ไอ้เนี่ยแหละ ไอ้ดุ้งนิ้งเนี่ยแหละ เออ แล้วเราจะรำคาญมันไหมน่ะ นุ่งเน่งนุ่งเน่งเนี่ย
ไม่ เพราะว่าเสียงมันเพราะถ้ามันอันใหญ่มันจะดังโป้งโลงโป้งโลงโป้งโลง
เออ อันใหญ่มันจะดังไงนะ
ดังโป้งโลงโป้งโลงโป้งโลง
ดังปงลงปงลงปงลง
เหมือนหมากระโลงมา
หมากกระลงหน้าบ้านอ่ะ ดังกงลงกงลง อันนั้นหลังบ้าน อันนี้คือหน้าบ้าน
อันนี้หน้าบ้าน
เออ
อืมเห็นไหม
เออ นี่ มีตัวอะไรบ้างน่ะ เออ ตรงนั้นแหละ มันจะติดกันไปบ่
สองอันมา
อืม สองอันพอบ่
นี่มีข่าวดีจะบอก
เออ ว่า
อืมใช่ไหม
อะไร <laughs> เองผิด
เห็นไหม
แหม
ว่า
ยังมีการจะมาบอกเขาอีกนะเฮ
สวยมากเลย้
ยเอาดีๆ
แค่สวยจะได้ ถอดต้น
เออ ถอดกัน โอ้ย อย่ามาถอดตรงนี้เด้เออ ใส่เสื้อ
ไป
ใส่เสื้อสีส้ม ใส่กางเกงสีส้ม วันนี้วันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปให้ข้าวปลาก่อนปลาหิวข้าวแล้ว
ไปไปไปให้ข้าวปลา เดี๋ยวหนูจะแอบดู ไปไป ข้าวปลาด้วย เฮ้ย เอฟ ซี กิจวัตรประจำวัน เอฟ ซี น้ำต้นไม้ไม่ต้องรด ให้ข้าวปลา นี่ หมากกระแรงหนู เอฟ ซี นี่ เป็นไง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง นี่ มุมนั่งเล่นของเรานะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราก็ จะทาพื้นใหม่นะคะ เอฟ ซี ทาใหม่หมดนะคะ ซื้อสีมาแล้ว ทาเสา นะคะ เอาหน้าบ้านเนาะ อันนี้หน้าบ้านเราได้สวย นะคะ นี่เราก็เริ่มแต่งบ้านกันแล้ว เอาเรียกชื่อลูกด้วย ลูก เออ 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 เดินดีๆ นั่นส้มเลย
มามาเร็ว
เรียกมันหน่อยสิ
เดี๋ยวนี้เพิ่นกินข้าวเก่งเด้อ
กินข้าวเก่งเหรอ
อืมเพราะว่าหวานไปปุ๊บเพิ่นจะมาปั๊บเลย
โตแล้วแน่รู้เรื่องแล้วเด้ว่ามีข้าวกินมาแล้วหนึ่ง เอฟ ซี มาแล้วนี่เดี๋ยวพี่นัทจะยืนให้ดูดิอึ๊บ โอ้ยยืนก็เสียว ไหนล่ะ นั่นพุบพับพุบพับกัน เอฟ ซี นี่ นี่มากันแล้ว เห็นไหม แล้วจะมีปลาธรรมชาติมาด้วยใช่ไหมไอ้
ใช่
ปลาอะไร
ปลาคอ
ปลาขอตัวเบ้อเร่อเลยเนาะไอ้เนาะ
อืม
เราไม่ทำอะไรเขาไงนั่นเห็นไหมตูกันตุบตับตุบตับ เต็มบ่อเลย
เราเลี้ยงไว้ดูเล่น
ใช่
เราไม่กิน
นี่ปลาเราโตแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเต็มเลย เอฟ ซี เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะมีปลาเต็มบ่อ เราก็จะลงน้ำไม่ได้ <laughs> เพราะปลาจะตอดเรา
ปลากัดทำเหรอ
เออปลาที่กัดหำ <laughs> อ่ะนี่เช้านี้เด้ซีเด้ นี่ บนบ้านเราบนท้องนา
นั่นน่ะ
เขียวเขียว
เห็นไหมกินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
นี่ เห็นไหมมุบมับมุบมับมุบมับ เห็นไหมเต็มบ่อเลยสองร้อยตัว มุบมับมุบมับมุบมับ นี่ข้างหลังเราก็ ทำเรียบร้อย เอฟ ซี พี่นัทมีโครงการนะ ถ้า เอ่อจะมีบ้านนะคะ เอฟ ซี เอาไว้กลางน้ำอีกหลังหนึ่งนู้นนะ ตรงท้ายที่ทำยื่นออกมา เอฟ ซี ทำให้ใครเหรอบอบอกนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าเราทำบ้านได้อีกหลังนะอยู่กลางน้ำแล้วมันก็จะสวย นะคะ นี่ นี่ เอฟ ซี ดูต้นปีบนี่ เดี๋ยวอีกหน่อยหน้าบ้านเราก็จะหอมเพราะมีต้นปีบแต่เรายังไม่กล้าถ่ายข้างล่างนะ เอฟ ซี นี่ วันนี้นะข้างเรายังรกอยู่ ตรงนี้นะ เอฟ ซี วันนี้เราจะปูกระเบื้องทั้งหมดนะคะ ไอ้ที่ว่า ทำไมเปลืองไร้สาระไม่ใช่ เอฟ ซี เอ่อเขาวัดกระเบื้องวัดกระเบื้องให้พี่นัทนะคะ เอฟ ซี ไปซื้อ แล้วก็ไม่ได้หัก เอ่อไม่ได้หักออกนะคะจากในห้องนอน นะคะก็ทำไปทำมาก็มันเหลือ ทำไงล่ะก็เลยโอเคปูปูตรงเนี้ยให้มันสะอาดสะอ้านเก็บ เวลาคงแขกมานะคะ เอฟ ซี เอาโต๊ะหินอ่อนตั้งนะคะเดี๋ยวหนูจะทำให้มันเป็นมุมสวยนะคะ เอฟ ซี เนาะ เอาไว้ให้แขกดู เนี่ย เนี่ยบรรยากาศยามเช้าที่บ้านหนูนะคะ เอฟ ซี ถ้าลมไม่พัดก็ เนี่ยถ้าหมากแรงไม่ดังก็เก้งก็เก้งคือลมไม่พัด เราได้รู้ว่าลมไม่พัด นี่อึ๊บ นี่เราก็นั่ง หน้าบ้านเรานะ เอฟ ซี ดูนกดูไม้ลมจะเข้าหน้าบ้านนะคะ เอฟ ซี แต่หมากกระแรงไม่ค่ะเออหมากกระแรงไม่ร้อง ตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะคะฝนสาดและมุมนี้ก็นั่งเล่นได้นี่ เอฟ ซี ห้อยขาได้เหมือนเดิม นี่ห้อยขาได้เหมือนเดิม ดูหน้าได้เหมือนเดิม แต่ดูดูได้แบบน้อยๆนะคะ เอฟ ซี ใครมาบ้านเรานะคะ ใครเออ คือถ้ามองมาจากถนนน่ะเขาก็ซีบอเห็นหรอกว่าคนในบ้านทำอะไรนะ นี่ นี่มุมนี้เป็นไง เอฟ ซี ก็อันนี้นะคะ เอฟ ซี เป็นที่มันเลื้อยอยู่หน้าบ้านเก่าเนาะนะคะ เอามาล้างเมื่อวานนี้แล้วเราก็มาใส่ แล้วก็มาแขวนนะคะ นี่ เป็นไงล่ะนะคะ เอฟ ซี มุมนั่งกินกาแฟตอนเช้านะคะ เอฟ ซี เนาะพี่นัทไม่ได้กินหรอก พี่เพชรนะคะ เอฟ ซี นั่งเล่นนั่งอะไรกันตอนเช้านะคะ นี่แค่นี้ก็สุขใจแล้วค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเนอะแค่นี้ก็สุขใจ สุขจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะคะ สวัสดีเช้านี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับเช้านี้เขียวๆในบ้านพี่นัทนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้พี่นัทนะคะ ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อ้าว เอ้ยเหลืออีกนาทีนึง อ้าวอีกนาทีนึงนะคะ เอฟ ซี ก็ตอนกลางวันอาจจะร้อนนะคะ เอฟ ซี ที่นี่ แต่เช้าบรรยากาศดีมาก ดีมากนะ ฟินมากนะคะ เอฟ ซี เออ นี่นั่นล่ะ อืม นี่ เราก็ทำงานกัน พี่เพชรก็ลงไปข้างล่าง ทำอะไร นี่ เตรียมตัว เดี๋ยวช่างมา คุณนายก็นอน เก๊ะ เก๊ะ <laughs> เก๊ะ พี่กิชอบนะ เอฟ ซี พี่กิชอบ พี่โค้กพี่กิจะนอนตรงนี้กันเด้อกลางวัน ให้กลางคืน กลางวันก็นอนในนี้ เดี๋ยวพี่กิก็ต้องออกไปข้างนอก เพราะเขาจะยาแนวกันนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่ทำให้พี่นัทมีกำลังใจเดินหน้าลุยนะคะ ถึงวันนี้เนาะ สวัสดีครับ